Almera BAYSIDE BLUE by Nissan Mega Auto คันนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Nissan Skyline R34 ครับคันแรกและคันเดียวในไทยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ กันนะครับจะพามาดูเจ้ารถยนต์ที่มีกระแสในตอนนี้นะครับต้องบอกว่าคันนี้สุดยอด Exclusive ของเราเลยนะครับคันนี้คือ Nissan Almera นะครับคันนี้นะครับเราทำมาจาก Nissan Almera ตัว VL นะครับราคาของเขานะครับจะอยู่ที่ 639,000 บาทครับเราเอาจากตัวท็อปนะครับมาเนรมิตใหม่นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าคันนี้เราทำอะไรมาบ้างนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับกันจะพาไปดูเลยว่าคันนี้เราทำอะไรมาบ้างนะครับ ต้องบอกกันนะครับว่าคันนี้เนี่ย เราได้แรงบันดาลใจนะครับมาจาก Nissan Skyline R34 นะครับซึ่งผู้บริหารของเราเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากอเมริกานะเป็นสีเบอร์ของอเมริกาเลยนะครับตัวนี้ แล้วเรานะครับได้นำชุดแต่งนะครับมาใส่เข้าไป เพิ่มความสวยงามดุดันนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับ สีตัวนี้เป็นสีพิเศษผมมองว่ามันเป็นสีที่สวยและดุดันมากๆนะครับตอนนี้ยังมีคันเดียวและคันแรกในไทยเลยนะที่ทำสีนี้ขึ้นมา เรามาดูนะครับว่ามีอะไรที่ทำมาเพิ่มบ้างนะครับ ที่เห็นหลักๆเลยก็จะเป็นสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ตัดมากับสีดำนะครับทั้งหลังคากระจกมองข้างและประตูมือจับเราทำสีให้ทั้งหมดนะครับไม่มีการแรปหลังคานะตัวนี้เราทำสีให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จับนะครับเจ้าตัวชุดแต่งชุดสเกิร์ตเนี่ยของไลแคนนะครับจับใส่เข้ามาให้แล้วก็ทำสีด้วยเลยนะทำสีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ได้ตัดนะครับตัดสีดำๆชายล่างให้ด้วยเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับดูดุดันเอาใจใส่ซิ่งเลยส่วนไฟหน้านะครับอันนี้จะเป็นของเดิมนะครับแต่ว่าเราเนี่ยได้มาทำเป็นไฟ daylight ให้ใหม่นะครับตอนนี้ก็คือไฟ signature เนี่ยของเราเป็น daylight ให้ด้วยเลยนะครับแล้วก็เราใส่แถบสะท้อนแสงสีส้มๆเนี่ยมาให้นะครับเพราะว่าตัวนี้จะได้เหมือนสเปคของนอกเลยนะเราใส่ใจในทุกรายละเอียดนะครับให้คุณลูกค้าเลย ในส่วนของล้อแม็กนะครับเราได้จัดนะครับล้อแม็กขอบ17สวยๆให้เลยนะครับตัวนี้เรายัดมาให้เป็น Lenso Project D เลยนะครับมาพร้อมยางขนาด 215/45 นะครับเพิ่มขนาดยางเพื่อให้กว้างขึ้นนะครับเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนยางที่รัดมาให้เนี่ยนะครับเป็นของคัมโฮนะครับคัมโฮเนี่ยก็ได้เรื่องของความนุ่มเงียบนะผมว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากสวยแล้วเนี่ยยังได้ความนุ่มเงียบไปผมว่ามันดีนะมันตอบโจทย์นะเท่านั้นยังไม่พอนะเรายังตัดคาลิปเปอร์เหลืองให้ด้วยนะครับเพิ่มความโดดเด่นสวยงามของล้อนะครับให้มันดูว่าเอ้ยมันมีอะไรนะมันไม่ธรรมดา มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเราเนี่ยอย่างที่การบอกไป เราทำสีมาเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะครับ ประตูมือจับนะครับแล้วก็หลังคา ย้ำอีกครั้งนะครับว่าทุกอย่างทำสีให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจดทะเบียนให้เนี่ยเราจดเป็น2สีให้แบบนี้ไปเลยนะครับเป็นน้ำเงินดำไปให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องการจดทะเบียนได้เลยนะครับทำให้พร้อมๆจบๆไปเลยนะครับทำที่เราแล้ว สเกิร์ตด้านข้างนะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็ตัดขอบชายดำ นะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามโดดเด่นให้กับตัวรถเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราขยับไปดูด้านหลังกันครับ สเกิร์ตด้านหลังนะครับก็เป็น เหมือนกับด้านข้างและด้านหน้านะครับเป็นชายน้ำเงินตัดดำมาให้นะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามดุดันอย่างที่การบอกนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์หลังเนี่ยเราก็ทำสีดำมาให้ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้า Almera คันนี้ ลองเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าเรานำนะครับเจ้า Almera ตัว VL มาทำให้นะครับ เสนอราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ 639,000 นะครับหรือใครสนใจในรุ่นอื่นๆนะเราก็สามารถมาคุยกันได้นะถ้าอยากได้สีแบบนี้นะครับจริงๆเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะถ้าอยากได้สีแบบนี้นะครับทางเราเนี่ยมีศูนย์บริการพ่นสีเคลือบสีให้เนี่ยเรามาคุยกันได้นะครับลองทักกันมาดูนะครับแต่ถ้าเจ้าตัวเนี้ยกันมี PROMOTION พิเศษให้เลยนะครับสำหรับ Almera คันนี้นะอยากได้แบบนี้ นะครับอยากแบบสวยๆออกพร้อมออกไปเลยนะครับจดทะเบียนให้ทุกอย่างครบล้อมงล้อแม็กนะครับสเกิร์ตทุกอย่างครบไปแบบนี้เลย วันนี้นะครับใช้เงินรถเพียง 89,000 บาทเท่านั้นครับ ผ่อนเพียง 9,456 บาท 84 งวดครับ ของแถมจัดเต็มให้เหมือนเดิมครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อพวกเราเข้ามาได้เลยนะครับที่นิสสัน Mega Auto ทุกสาขานะครับหรือจะติดต่อนะครับกับช่องทางการติดต่อด้านล่างของเรานี้ได้เลยนะครับ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับการขอฝาก กดแชร์กดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ไว้หน่อยนะครับ เวลามี PROMOTION ดีๆเนี่ยทุกคนจะได้เห็น PROMOTION นี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ